กว่าตัวเมื่อกี้อีก ถ้าฉันไม่ได้รับแหล่งวิญญาณมาเมื่อกี้ที่ทำให้เพิ่มพละกำลังฉันเกรงว่าคงแพ้ในทันที ไม่สิ ดูเหมือนว่าพวกมันไม่เจ็บ ไม่กลัวเจ็บ เอื้อ สงสัยซี่โครงจะหัก ไม่นะ นี่ฉันจะตายที่นี่เหรอ ไม่นะ ฉันต้องมีชีวิตอยู่ ไปตายซะ แหล่งวิญญาณ สามทับห้า โชคดีดูเหมือนว่าแหล่งวิญญาณนี่มีพลังในการรักษา ไม่งั้นฉันคงถูกฆ่าตายที่นี่ ยอด ขอกลับมาใช้คำว่าจิตวิญญาณ แหล่งจิตวิญญาณ ห้าทับห้า เลื่อนขั้นพลังจิตระดับหนึ่ง แหล่งจิตวิญญาณ หนึ่งทับสิบ จริงๆแล้วฉันมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากรวบรวมแหล่งวิญญาณห้าแหล่งเข้าด้วยกันดูเหมือนว่าจะกลายเป็นนักจิตวิญญาณระดับหนึ่งแล้ว เลือกเสริมความแข็งแกร่งอย่างใดอย่างหนึ่ง กระเพาะปอด ในโลกแบบนี้ที่เต็มไปด้วยน้ำ เลือกเพิ่มความแข็งแกร่งให้ปอด มันจะมีบทบาทเมื่ออยู่ในน้ำ เลือก ฉันเลือกปอด ความแข็งแกร่งของปอดเพิ่มขึ้น ความเข้าใจประเภทหายากที่แข็งแกร่ง เป็นไปตามคาดหลังจากการอัปเกรดฉันรู้สึกชัดเจนว่าจุดปอดของฉันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ฉันกลั้นหายใจได้อย่างน้อยสามนาที ตรงนี้แอดไม่เข้าใจว่าสามนาทีหรือสามอะไร เยี่ยม นี่คือความหวังของการมีชีวิตอยู่ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน หากฉันรวบรวมแหล่งจิตวิญญาณได้อีกสิบแหล่ง มีความเป็นไปได้สูงที่ฉันจะสามารถเลื่อนขั้นและเสริมความแข็งแกร่งให้กับมันได้อีกครั้ง หลังจากนี้ก็คงปลอดภัยขึ้นมาบ้าง ห้องนอนนี้ถือว่าสามารถถือว่าไม่สามารถถือว่าไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แล้ว โชคดีที่ประตูห้องข้างๆเปิดอยู่คงต้องไปนอนที่ห้องนั้นหนึ่งคืน อะ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น ฉันกำลังจมน้ำงั้นเหรอ ฉันอยู่ที่ไหน นี่มัน เฮ้ย คุณเป็นใคร ฉันอยู่ที่นี่ ฉันอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะ ฝันงั้นเหรอ หืม อาจจะเป็นตัวที่กินซอมบี้ตัวนั้นมาก่อน ดูเหมือนว่าการฆ่ามันเท่านั้นที่จะทำให้ฉันมีโอกาสออกจากที่นี่ได้ ตอนนี้ฉันยังไม่แน่ใจเต็มร้อย รอให้ฉันได้รับแหล่งจิตวิญญาณอีกครั้งพอแข็งแกร่งขึ้นแล้วค่อยล่อมันออกมาและหาวิธีฆ่ามันดีกว่า ไม่ดีแล้ว ดูเหมือนหน้าต่างจะอยู่ไม่ได้นาน ไม่จริงน่า ความแข็งแกร่งของมันน่ากลัวเกินจะเกินไปจะเผชิญหน้ากับมันตรงๆ ไม่ดีเลย ลงไปซะ อะ ให้ตายเถอะ ฉันไม่ใช่คู่มือกับเจ้ากบประหลาดตัวนี้เลย ถูกกำจัดไว้ด้วยความแคบของห้องน้ำ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าแกเป็นอะไรมาจากไหน แต่มีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการบุกรุกบ้านคนส่วนตัว สีลูกตาเปลี่ยนไปจบแล้วจริงเหรอ งั้นเอาไปอีกทีไอ้เวรเอ้ย ครั้งนี้มันอันตรายจริงๆ ถ้าฉันไม่โชคดีฉันเกรงว่าคงจะเป็นตาย แหล่งจิตวิญญาณแปดทับสิบ ฆ่ากบยักษ์ตัวนี้แล้วเหลือแหล่งจิตวิญญาณแค่อีกสองแหล่ง ดี ฟู่ ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาก ถ้าเป็นตัวฉันตอนนี้ จัดการกับตัวนี้น่าจะง่ายกว่าเมื่อกี้มาก หืม อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ลูกตาเป็นแหล่งวิญญาณด้วยเหรอ ไม่ดิ ดูเหมือนไม่ใช่แบบเดียวกัน ได้รับผีผึ้งรูนที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ ความสามารถสามารถแอบดูสัตว์วิญญาณได้ รับข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับต้นกำเนิดของวิญญาณ วิวัฒนาการรูนกำเนิด ที่ไม่สมบูรณ์สามารถพัฒนาเป็นตาที่สามด้วยความสามารถที่ไม่รู้จัก ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็สูง แถมยังได้รับความสามารถอื่นๆอีก ตามข้อมูลของรูนที่แอบดูสามารถใช้ข้อมูลของสัตว์วิญญาณ สัตว์วิญญาณน่าจะหมายถึงกบยักษ์ รูนเปิดใช้งานรูน ดูดสถานะกบตาเดียว สุดยอดแหล่ง สุดยอดแห่งสัตว์วิญญาณขั้นที่หนึ่ง ดูดกลืนสัตว์วิญญาณที่มีร่างกายท่อนล่างมันมีอารมณ์ที่โหดร้ายและไม่ค่อยยอมแพ้ หลังจากจ้องมองเหยื่อของมัน มันสามารถพัฒนาเป็นราชากบตาเดียวและฆ่ากบตาเดียวได้ มีโอกาสได้รับทักษะผีรุนผึ้ง ปรากฏว่ากบตาเดียวตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดชั้นยอด อย่างไรก็ตาม กลไกการฆ่ามอนสเตอร์ การอัปเกรดและการดรอปสกิลคืออะไร น้ำท่วม สัตว์ประหลาด แหล่งจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยมีมาก่อนได้เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันและกฎและสามัญสำนึกแบบเก่าก็ไม่มีอยู่อีกต่อไป อย่างไรก็ตามชีวิตจริงกับเกม อย่างไรก็ตามชีวิตจริงกับความตายมันไม่ใช่เกม ยังไงก็ต้องออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้